สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับเพื่อนๆครับ คุณลุงคุณป้าตาคุณยายนะครับ <laughs> เอาวันนี้มาพบกันอีกนะครับวันนี้มาศึกษาเรื่อง พระสมเด็จนะครับ หลัง นะครับด้านหลังนะครับ เป็น พระราช เรียกยังไงอะ เอาง่ายๆเรียกแบบชาวบ้านแล้วกัน เป็นด้านหลังเป็น ตรานะครับตราของรัชกาลที่4แล้วกันนะครับของเสด็จพ่อร.4เนาะ ที่เขาเรียกกันนะฮะ หรือเรียกกันก็คือตามทางราชการก็ตาพระราช ลัญจกรนะครับ ของพระองค์แต่ไม่ใช่ครับ แต่ไม่ใช่นะครับไม่ได้เป็นตาพระราชลัญจกรประจำพระองค์นะครับแต่ว่าเป็น ลักษณะของ เหรียญนะครับ เหรียญในสมัยรัชกาลที่4นะครับด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเล่าเรื่อง นี้ให้ฟังก่อน คือว่า ได้มีท่านหลายท่านนะทำคลิปออกมาเยอะนะครับแล้วก็ยัง ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าบล็อกเนี้ยบล็อกพระราชลัญจกรเนี่ย ที่นำมา ลงในพระสมเด็จเนี่ย ขออ้างอิง ของอาจารย์โจ๊กหน่อยนะครับ คือ ท่านก็ได้มาเปรียบเทียบเหรียญแล้วแหละ ว่า พอดีกันไหมนะครับแต่ว่า เหรียญที่เท่าที่ผมวัดนะครับ เหรียญ2 บาทนะครับ จะมีความกว้างเท่านี้นะครับเหรียญ2 บาทนะครับจะมีความใหญ่พอที่จะ เท่ากับ องค์พระนะครับที่เห็นเนี่ยครับ ก็จะมีความเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 3.70 นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดจากขอบนี้มานะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับ 3.7 นะครับ 3.70 นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเหรียญ2 บาทที่ ขอบเหรียญ เอามาก็วางก็เท่ากันนะฮะ นะครับ ผม แต่ว่าทีนี้มันผิดอยู่ตรงที่ว่า ไม่ใช่ผิดนะครับคือลักษณะที่ไม่เหมือนกันคือ ดอกไม้นะครับดอกไม้ จะมีดอกไม้เข้านะครับโค้งเข้านะครับดอกไม้โค้งเข้ากับดอกไม้โค้งออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง นะครับนี่ก็ดอกไม้โค้งออกนะครับ เนี่ยครับดอกไม้โค้งออกอย่างนี้ครับผม นะครับดอกไม้โค้งออก อันนี้ เป็นลักษณะของเหรียญ นะครับ2 บาทนะครับผม2 บาทนะครับ ทีนี้ไม่ทราบว่าแม่พิมพ์ที่มาปั๊มเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นแบบพิมพ์ตัวอย่างเหรียญหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะนี่เป็นช่างหลวงทำนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ความใหญ่อ่ะ อันนี้เป็นลักษณะของแบบลายของเหรียญ1 บาทนะครับดอกไม้เข้าครับ ส่วน ความกว้าง ใหญ่นะครับใหญ่กว่าเหรียญจริงนะครับ อันนี้เหรียญจริงนะครับคือเหรียญ1 บาทนะครับ จะเล็กกว่านะครับผมลองเอาไปเทียบดูแล้วเนี่ย ลายเหมือนกันนะครับดอกไม้เข้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวท่านเห็นไหมฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับดอกไม้เข้านะครับโค้งเข้านะครับดอกไม้ ไม่ใช่ครับโทษทีเนี่ยครับ ไม้โค้งเข้านะครับ ไม่ใช่โค้งออกนะครับเหรียญ1 บาทจะดอกไม้โค้งเข้าครับเหรียญ2 บาทจะดอกไม้โค้งออกนะครับ เนี่ยเมื่อผมไปเทียบแล้วเนี่ยไม่ได้ครับ นะครับเนี่ย ไม่เสมอกับหลังพระนะครับ คือท่านจะใหญ่กว่านะครับ ท่านใหญ่เท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาทเหรียญ2 บาทจะใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญ1 บาทเนี่ย 3.20 นะครับเหรียญ1 บาทจะได้แค่ 3.20 นะครับกว้างไม่พอนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิด 3.770 นะถึงจะกว้างพอนะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่า จะใช้บล็อกของแบบตัวอย่างหรือเปล่านะครับคือก่อนจะทำเนี่ย ก็ต้องมีการพิมพ์แบบตัวอย่างออกมาให้ดูนะครับ แกะบล็อกแกะอะไรให้ดูนะครับ ก็อันนี้ยังพิสูจน์ คือไม่ใช่พิสูจน์ครับคือ ไม่รู้ว่าบล็อกที่ใช้ปั๊มพระเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นบล็อก ตัวอย่างหรือว่า บล็อกของ ที่ทำเหรียญทองแดงหรือเหรียญเงิน เหรียญทองคำ หรือว่าเหรียญราคาอื่นนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ก็ยัง อันนี้ ผมก็ยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับผม คือเท่าที่ดูคลิปของอาจารย์โจ๊กก็ยังนะครับ แต่ว่าต้องมีบล็อกแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ต้องมีบล็อกที่ปั๊มเนี่ยฮะไม่รู้ว่าท่านใช้บล็อกของ เหรียญ ตาอะไรนะครับแต่ว่าตาม ตามประวัตินะครับ เห็นมีคนกล่าวกันว่า อันนี้ ผมได้ยินเขามาพูดกันมานะครับกล่าวกันว่า ถ้าเป็นดอกไม้ลักษณะดอกไม้ออกเนี่ย ดอกไม้ออกโค้งออกเนี่ยจะไม่ใช่ แบบ จะไม่ใช่ ของดั้งเดิมครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าในเหรียญนี่มีทั้งดอกไม้เข้าดอกไม้ออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เป็นถ้าเป็นดอกไม้เข้าเนี่ย มีท่านบอกว่าจะเป็นแบบของจริง อันนี้ก็แต่ว่าในเหรียญเนี่ยบล็อกเหรียญเนี่ยก็มีทั้งดอกไม้เข้าดอกไม้ออกครับแต่ราคาของเหรียญเนี่ยต่างกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้เข้านะครับ ให้เพื่อนๆดู เป็นเหรียญเงินนะครับ ขอบเรียบนะครับ อันนี้เป็นช้างครับสึกหมดแล้วเหรียญนี้นะครับ คือถ้าแปดตรงนี้เขาจะนับเป็นเฟืองนะครับ ดอกเนี่ยนะดอกจันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น2 บาทก็จะถี่กว่านี้ก็เป็น16 ดวงนะครับ อันนี้8 ดวงก็1 บาทนะครับ ถ้าครึ่งนึงก็4ดวง ครึ่งบาทเขาเรียกครึ่งบาท ไซส์ก็จะเล็กลงไปครับ2 บาทก็ไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ 3.70 เซนติเมตรอันนี้ เหรียญ1 บาทนี่ 3.20 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ยัง ไม่เข้าใจนะครับว่าบล็อกข้างหลังเนี่ยดอกมีทั้งดอกไม้เข้านะครับดอกไม้ โค้งเข้ากับดอกไม้โค้งออกนะครับ เนี่ย ก็ ไม่ทราบแบบนี้เราต้องมาดูที่เนื้อกันนะครับเพื่อนๆเนาะ เรามาดูที่เนื้อกันดีกว่านะครับผม นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ฟันหนูครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆฟันหนูนะครับแต่องค์นี้ผมไม่เคยนั่นนะครับเพราะว่า เห็นมีตาพระราช มีตา เหรียญรอสี่นะครับ ก็ยัง ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า แต่เอา นี้เราดูเนื้อกันดีกว่า ว่าแคลไซต์จะน่าจะถึงยุคไหม นะฮะ นะครับ ก็มีทั้งดอกไม้ โค้งเข้าอันนี้ดอกไม้โค้งออก อันนี้ ไม่รู้ว่า ดูความเก่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนจะถึงยุคนะครับเดี๋ยวดูเนื้อกันนะครับ ก็ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับแต่ พิมพ์นี้ ก็เข้าเกณฑ์นะครับ มี นี่นะครับ ชัดนะครับตรงนี้นะครับ สมาธินะครับสมาธิ ชายจีวรนะครับนี่ เห็นร่องรอยเท้านะครับของพระพุทธรูป นะครับแล้วก็เป็น เกศทะลุซุ้มนะครับ ดิ่งขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าพาดซุ้มหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ เอียงครับเอียง เฉียงขึ้นมาแล้วก็หัก ตรงนี้เกิดรอยบิ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ องค์พระองค์นี้กัน นะครับผม ว่าเนี่ยรอยกระเทาะเนี่ยผมทำร่วงเองนะครับ ว่าเนื้อท่านจะเป็นยังไงเนาะ นะครับ ไม่รู้ว่าปูนของท่านน่ะ แบบ ไม่สามารถที่เกิดปฏิกิริยาได้หรือเปล่า นะครับหรือเราจะลองขมิ้นชันกันดี นะฮะตรงเนี้ยตรงจุดนี้ครับ ว่าท่านจะแดงไหม ว่าแล้วเราลองเดี๋ยวมั่งครับผม อ้าวมาครับเพื่อนๆ ผมเอาขมิ้นมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะทดลองตรงรอยแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วจิ้มนะครับแล้วก็ป้ายนะครับ ถ้าเป็นปูนแบบเสื่อมสภาพแล้วก็จะ หรือว่าเก่านะปูนเก่าก็จะไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ แต่ถ้าเป็นปูนใหม่จะเกิดปฏิกิริยานะครับ เพื่อนๆนะครับ พอกกันอย่างนี้เลยไม่ต้องเอาบางๆอ่ะหนาๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะ1 นาที นะครับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็ป้ายตรงรอยแตกเนี่ย เอามีอีกตรงนี้มีรอยหล่นกระแทกแตกอีกก็ป้ายอีก นะครับ ถ้าเป็นปูนเก่าจะไม่เกิดปฏิกิริยากับขมิ้นนะครับขมิ้นชันนะครับอันนี้ นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเป็นปูนใหม่เนี่ยปูนไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงยุคอายุไม่มากเนี่ยแดงไปแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นสีแดงไปแล้ว นะครับ ก็ หวังว่าคงจะ ก็ให้เห็นกันนะว่าปูนเก่าปูนใหม่ นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ท่านเห็นดำๆเงี้ย เนี่ยพอส่องกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยไม่ดำนะครับ ท่านอย่านึกว่าเห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยนะครับ น้ำตาลเข้มอย่างนี้นะครับเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับที่จะเกิดจาก ส่วนผสมของ น้ำว่านหรือว่า เขาเรียกอะไร หรือว่าน้ำมันตังอิ้วหรือว่าน้ำมันนะครับน้ำตาลเข้มนะครับ หรือไม่ส่วนผสมก็น้ำอ้อยเคี่ยวหรืออะไรครับเพื่อให้แบบ เนื้อพระเกาะแน่นนะครับ กล้วยหรือยางไม้ก็ได้นะครับสมัยก่อนก็ใช้กันนะครับผม เห็นไหมครับไม่มีปฏิกิริยานะครับ บ่งบอกถึงเป็น เนื้อพระเก่านะครับเนื้อพระแบบปูน หมด ปูนเก่านะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไป เช็ดน้ำสักหน่อยนะครับโอเคนะครับเป็นสีเหลืองเพื่อ จะได้ส่องจะ ถ้าส่องดูเนื้อแล้วเดี๋ยวจะเห็น ต้องเอาคราบสีเหลืองออกก่อนนะครับ โอเคนะครับผม ครับเพื่อนๆ ก็ได้เห็นแล้วเนาะไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ แต่ก็ยังมีแบบที่เนื้อที่แตกกระเทาะเนี่ย ปูนนะครับไม่ใช่โทษทีครับ ขมิ้นนะครับน้ำขมิ้นก็เข้าไปนะครับ มีทำปฏิกิริยาบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่แดง รุนแรงนะครับ ขนาดผม ทาไปยังชุ่มเลยนะผมทาชุ่มเลยนะ ครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูความเก่าของเนื้อพระนะครับ ว่าองค์นี้เป็นไงครับ คิดว่าเป็นยังไงครับเก่าไหมครับ เพื่อนๆครับ ดูทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่า นะครับ ดูนะครับ ว่าเนื้อพระท่านเป็นยังไงนะครับผม ฝ้าขาวนี่เกิดจากอะไรเดี๋ยวเราจะใช้ กล้องกำลังขยายสูงดูกันนะครับ ผม ว่าเกิดจากอะไรนะครับ นะครับอันนี้เป็นดอกไม้โค้งเข้าหานะครับโค้งเข้าหา เขาเรียกอะไร นะครับ มงกุฎนะครับ พระมหามงกุฎนะครับ ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าตกลงแล้ว <laughs> บล็อกเนี้ยเป็นบล็อกของเหรียญ บล็อกตัวอย่างหรือว่า บล็อกของเหรียญรุ่นใดนะครับที่เอามา กดพิมพ์เนี่ยครับ แม่พิมพ์จะต้อง ขุดเป็น ร่องลึกนะครับร่องลึก นะครับตามหลัก ถ้าเราปั๊มไปเนี่ยแม่พิมพ์ก็จะต้องเป็นร่องลึกนะครับ นะครับก็ดูนะครับผม แต่องค์นี้มีน้ำหนักมากเลย มีน้ำหนักนะครับองค์นี้ เดี๋ยวเราลองดูดิว่าน้ำหนักท่านเท่าไหร่กี่กรัมกี่กรัม นะครับ เดี๋ยวลองชั่งท่านดูนะครับ จะหนักเท่าไหร่10 กรัมครับเพื่อนๆน้ำหนักท่าน10 กรัมนะครับ เอาไปกด นะครับ น้ำหนักท่าน10 กรัมนะครับเพื่อนๆให้ดูครับ เนี่ยครับ10 กรัมก็ถือว่ามีน้ำหนักนะครับ ครับผม ท่านก็หนัก10 กรัมเนี่ยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่า นะครับเพราะว่าโอ้คลิปนี้จะยาวไปนะครับ เดี๋ยวเราดูเนื้อ เดี๋ยวผมทำเป็นแบบ ฉายให้ดูไปเลยดีกว่า นะครับ จากหน้าจอใหญ่หน้าจอ LED นะครับผม นะครับเดี๋ยวขอเซตเครื่องก่อนนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆได้ชมเนื้อหาสาระ จากเนื้อพระองค์นี้ หลัง ตาพระราช ลัญจกรของเหรียญที่ใช้หมุนเวียนในยุค เสด็จพ่อร.4นะครับ เนื้อหาขององค์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นะครับ ท่านคิดว่ามีแคลไซต์ เนื้อสวยไหมครับ แต่เนื้อท่านแข็งมากเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือวัดอีกดีไหม เราลงทดสอบ ขมิ้นไปแล้ว นะครับ ไม่ต้องดีกว่า นะครับก็คลิปนี้ก็ หวังว่าทุกท่านนะครับ คงจะได้ ความรู้กันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับเพื่อนๆคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วย ขอพูดหน่อยนะครับยุคนี้เป็นยุคอะไรก็ไม่รู้เนาะ ซึ่ง จิตใจของคนเนี่ย ผมว่านะ ความคิดของผมนะ จิตใจของคนเนี่ย สมัยเนี้ย ทำไมได้แบบไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ความเอื้ออารี ความเมตตากรุณาปราณี ไม่ค่อยมีเลยนะครับ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่น้อยมากครับ หรือมันจะถึงยุคที่ เปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตข้างหน้า เปลี่ยนแปลงไปสู่ยุค หุ่นยนต์แล้ว ก็เริ่มแล้วนะที่ผมดูนะ เริ่มนะมี AI มีการใช้หุ่นยนต์ ซึ่งยังไม่เต็มร้อยนะหุ่นยนต์ที่เขายังพัฒนากันยังไม่ให้เหมือนมนุษย์เท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ นะครับ สงสัยจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ ใครมีเงินมีอำนาจก็ สามารถที่จะ กดขี่ข่มเหงเขาได้เหรอ ใช้คำพูดรุนแรงไปหรือเปล่าครับ มันก็ไม่ใช่เนาะ สันติภาพ คำว่าสันติภาพนะฮะ สมัยนี้ชักจะเริ่มไม่มีแล้ว ไม่รู้จะเกิด สงครามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่แหละ ผมว่านะมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอให้รักษาตัวกัน ดีๆนะครับ จาก ทุกด้านนะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอ สวัสดีกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ